สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับ วันนี้อยู่กับผมเอง อยู่กับทุยไม่ใช่ โทษทีที่พูดคำหยาบแป๊บนึงนะครับ มันอยู่กับผมเอง GGXD Gaming วันนี้เราจะไม่ได้แคสเกม ถ้าดูจากกล้องก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ แบะ ทุย วันนี้จะมาดีดี้ โอ้ มองไม่เห็นวะ มันก็ไม่เห็น ช่างมัน อ่ะ ให้ดูว่า โอเค อัศวินมังกร กับ ดูโฟกัสฮะ กับนี่ เขายูกะให้ไหนดี เทพดีไหม หรือมังกร รู้สึกเป็นเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ เพราะขาตั้งเรามันไร้คุณภาพ งั้นเราไปคลิปอื่น วันนี้เราจะมารีวิวนี่ก่อนเลย ขาตั้งไม่ได้วะ มันก็ไม่ได้อ่ะ มันไม่มีมือจับอ่ะ ว่าไงดีวะ ห้องกูไม่ต้อง อย่ายุ่งกับห้อง เมื่อกี้คือขาตั้งที่ไร้คุณภาพ โอเค งั้นเราตั้งขาตั้งนี้ก่อน เอา วันนี้เราจะมีอะไรให้รีวิวกันบ้าง ดราก้อนเวิร์ 47 ใบ ไม่มีเวอร์ 5 ใบ ไม่มีเวอร์คือเจ้านี่ กาแกนทัวร์ดราก้อนนะครับ แต่อ่านดีๆ ตรงหน้ากล่องมีเขียนอยู่ สามารถใช้การนี้ได้กับทุกแฟลก ทุกแฟลก ขอย้ำว่าทุกแฟลก ช่างมัน เลิกละ เรามาแกะกันดีกว่า เอ๊ะ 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 โอ้ย มันโดนนิดโดนหน่อยมันก็ไม่ได้ โทษที ได้ละ แขนเมื่อยมากเลย เอ๊ะ การแกะแบบขั้นเทพ และนี่นะครับ ถ้าใครถามว่านี่มันเริ่มหรือเปล่า ทุกคนก็น่าจะรู้แหละ และทุกคนคงจะถามผมว่าทำไมผมเพิ่งมารีวิวปีนี้ เพราะอะไรรู้ไหม ผมคือเทพเจ้าแห่งการไม่ซื้อของ แน่นอน สนาม สนามก็ไม่ใช้ นี่ เราจะมากับการแกะที่ฮาร์ดคอร์ที่สุดในโลก ขอโทษที่ลงคลิปช้านะครับ ถ้าใครถามว่าทำไมไม่ลงคลิป เพราะว่านี่แหละ ผมรอไอ้ของ ไอ้สองอันนี้มันมา เอ้ย แกะยากจังวะ โอเค ใบแรก กาแกนทัวร์ ให้ดูแต่ชื่อแล้วกัน ไม่ให้ดูหน้าการ์ด ให้ดูโฟกัสเยอะเลย เทพผู้ลืมตาตื่น กาแกนทัวร์ดราก้อน มีหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า ใช่ มีห้าใบ มีห้าใบโอเค เราเก็บไว้ที่อื่นก่อน เพราะเราใช้รีวิวต่อไป นี่ แต่แด หยุดโฟกัสแป๊บนึง อ้าย กาแกนทัวดราก้อน Recover Mode อ่านความสามารถกันหน่อย ปกติจะต้องจ่าย2 gauge ไอ้กล้องไร้คุณภาพเอ้ย จ่ายปกติต้องจ่าย2 gauge และนำการ์ดไปสู่จากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge แต่ด้วยความสามารถของบัดดี้ของเรากาแกนทัวเทพผู้ลือตาตื่นกาแกนทัวดราก้อน การที่จะไม่ต้องจ่ายคอร์ส คอร์สใดทั้งสิ้น รวมถึงไม่สามารถเพิ่ม soul ได้ด้วย เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วย หากการ์ดนี้เข้าสู่สนามด้วย GEVO GEVO ก็คือความสามารถของภาคนี้นั่นเองของพระเอกเราได้พลังชีวิตอีก2หน่วยเท่ากับได้3หน่วยนะ3หน่วย โอเค มีหนึ่งสองสามมีสามใบ ต่อมากาแกนทัวดราก้อน slash mode ให้ดูหน้าตานิดนึงอ้าว ให้ดูหน้าตานิดนึง โอเค นิดนึงละ slash mode ได้จะเกี่ยวกับการโจมตีจ่าย2 gauge แต่ด้วย skill ของเมื่อกี้นะ ไม่ต้องจ่าย gauge หากการ์ดนี้เข้าสู่สนามด้วย G เดี๋ยวเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามจนจบ turn การ์ดนี้ได้รับ double attack จนจบ turn หากการ์ดนี้เข้าสู่สนามด้วย GEVO มันต้องย้ำว่า GEVO skill ของมันก็คือเมื่อเข้าสู่สนามด้วย GEVO นี่ GEVO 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 เท่านั้นนะ มันเขียนว่า GEVO เท่านั้นนะ อย่ามั่วนี่ตอนมันลงสนามปกตินะ โอเค เลิกละ stand item เผ่ามังกรเทพ ก็คือเผ่านี่นั่นเองชี้ก่อน นี่เผ่ามังกรเทพ เผ่ามังกรเทพ ช่างมันเถอะเลิกย้ำแล้วว่าเผ่ามังกรเทพช่างมัน บนสนามเราหนึ่งใบ มี penetrate กับ soulguard ตีแรงตีไปรัวๆกันเลย ให้มาหนึ่งสองสามให้มาสามใบ ไปไกลๆเลยซะ ไม่ได้พูดคำว่าสัตว์นะ ผมหมายถึงซะ โอเค ต่อมา ลาวเฟนกา กาดาเกากาดากอน ฮะ ฮะ เผ่ามังกรเทพ หากเราสวมใส่ item อยู่ การ์ดนี้ได้รับ power 2,000และ defense บวก2,000จนจบ turn ไม่ดิบวก2,000ทั้งเกมเลยอ่ะ คือสมมุติตัวที่อยู่ช่องกลางใช่ไหม เดี๋ยว อยู่ที่ต้องใช้สวมใส่อาวุธ มุดอยู่ บวก2,000โอเค move มี move ใช่ไหม move มา มี move มีแค่นี้แหละ เราจะอ่านครบทุกใบ และใบต่อไป คอกระดอ ดอกาดา ฮะ ชื่อเพี้ยนมากเลย ถ้าเป็นของพ่อเขาปกติคือมันคือให้ดูหน้าตา เท้าซาเลเฟีย ประมาณนั่นแหละรุ่นพ่อมันอะ มูโตะกาดา มี move อ่าน skill สักหน่อย เมื่อ monster นี้บนสนามคู่แข่งเข้าเมื่อ monster บนสนามคู่แข่งถูกทำลายสำเร็จนำการ์ดใบสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge แล้วเราได้ทำยึดหนึ่งหน่วย ว้าว ออกมา นี่ทาร์ซันเลเฟียเวอร์ชันอัปเกรดนิดหน่อยมี double attack ดราเกนกาดา ก็ถ้าแปลง่ายๆคือทาร์ซันเลเฟียเวอร์ชันอัปเกรด ให้มาสี่ใบ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ คือจำไอรายการที่ผมแนะนำการ์ดสุดเจ๋งได้ไหม รายการนั้นผมจะตัดออกและเปลี่ยนเป็นรายการรีวิว deck แทน โอเค ต่อมานอกเรื่องไปไกลละ กากาเซล พอมังกรที่ผู้ใบในสนามเราได้รับ power บวก2,000คือในกล่องนี้มันไม่มีกาเบิร์ดกาแคทกาด็อกนะกาอะไรสักอย่างอะช่างมัน มันก็จะมีการ์ดมาแทนนะ เพราะว่ากาเบิร์ดอะมันก็มีบวก power หรือ defense เออ power ต่อมานี่ กาแกนทัวเล็กซิคอน อ่านง่ายจังวะ ได้การดีได้เมื่อเรามีพลังที่สี่หน่วยหรือต่ำกว่า ทิ้งการ์ดจากบนมือเราทั้งหมดนำการ์ดใบสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge แล้วเราจั่วการ์ดสามใบ เราสามารถร่ายการ์ดนี้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn มันคือไอ้ดราก้อนกิมัวเวอร์ชั่นเพิ่มเกรดได้ ต่อมาดีดราก้อนชิวชินโลกแห่งมังกรเขียว ชื่ออ่านยากจังวะ คือแบบตัดไอ้ดราก้อนชิวออกได้ไหมตัดดราก้อนชินแล้วเหลือแค่ชินโลแห่งมังกรเขียว ซึ่งปกติมันก็ไม่มีใครอ่านดราก้อนชิวอยู่แล้ว รายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งใส่โจมตีโดยเราไม่มี monster ในช่องกลาง และเรามีเผ่ามังกรเทพอยู่ในสนามเท่านั้น เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีแล้วเราได้ทำที่ลงสามหน่วยสามหน่วยปกติได้แค่หน่วยเดียวนะ สุดยอดไปเลยการนี้ อ่ะ แล้วเขาบอกว่าเผ่ามังกรเทพใช่ไหมแปลว่าถ้าเรามีกาก้าอยู่ในสนามแล้วฝั่งโจมตีมาใช่ไหมคือแบบเออกูจะทำลายกาก้านี่ทำลายกาก้าไม่มี buff นี่ได้เลือด ยกเว้นเจอกับเวนตี้ไกเดสพอยเยอร์นะ แย่เลย โอเคนี่ ต่อมา กาเอเนจี basic basic บวก3,000บวก power defense 3,000ใช้เกมรุกก็ได้เกมรับก็ดี เผ่าอะไรวะ เผ่ามังกรเทพ อ่ะต่อมาโล่ดราก้อนชิลโล่แห่งมังกรฟ้า เรารู้ skill กันดีอยู่แล้ว ผมจะข้ามพวกนี้ไปเลย deck สามัญของสามัญต้องมีสี่ใบอยู่แล้ว <laughs> ต่อมา ดาบมังกรเทพกาเซเบอร์ เป็นอาวุธนะจ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการนี้โจมตีและทำลาย monster คู่แข่งสำเร็จหรือสร้างความเสียหายสำเร็จคู่แข่งสำเร็จ หากบนสนามเรามี monster เผ่ามังกรเทพอยู่ในสนาม อยู่จั่วการ์ดหนึ่งใบ โดยไม่นับไอใบนี้นะ ไม่รู้เทคผิดหรือเปล่า แต่ดาบรู้สึกแปลกๆนะกับอีดาบเนี่ย เพราะอันต่อไปเป็นมีดใช่ไหมดูมีดมีสองคลิสองคลิและดูดาบมีคลิเดียว ใช่เหรอวะ ช่างมัน น้องๆหนูๆที่ดูคลิปนี้ อย่าพูดคำหยาบตามผมนะครับ ติดนิสัยมาจากเพื่อนโทษที ดาบมังกรเทพกาแดกเกอร์ นี่มันดาบเหรอ คือควรเปลี่ยนเทคใหม่นะ เป็นมีดมังกรเทพกาแดกเกอร์ นี่ผมไม่ได้เป่าหูใครนะ อย่าคอมเมนต์มั่วซั่วนะ ผมแค่พูด โอเค เมื่อเราทำการสวมใส่การ์ดนี้นำการ์ดไปสู่จากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge และเราได้รับชิ้นหนึ่งหน่วย เบเบนะครับ จัวแล้ว จัวแล้วดูอุ้ยไม่ใช่ผิดอัน ต่อมาไม้ตายใบสุดท้ายคือ flag นะครับ แต่นี่คือการ์ดสีใบสุดท้าย การ์ดไม้ตายใบใหม่ กากันเทรดฮะ คนอื่น เดี๋ยวช่องอื่นเท่าที่ผมจำนะเขาอ่านคำว่าเทรดกากันเทรดอ่านยาก โอเค เอาง่ายๆ คือมัน Punisher จ่าย3 gauge ลดเกจมานิดเดียว เดี๋ยว4หน่วย ความเสียหายนี้ไม่สามารถถูกลดลงได้ โอเค มันก็คือการเกนทัวร์ Punisher เวอร์ชันอัปเกรด แล้วถ้าใครอยากจะได้ไอชินการเกนทัวร์ Punisher เชอร์นะ แนะนำให้ไปเปิดสุ่มไปเปิดหลังกล่องอะไรสักอย่างอะไอชุดที่มันมีโดกาเซอุสอะเออไอชุดนั่นแหละ เอออ่ะแล้วจะให้ดูสภาพห้องตอนนี้ ทาดาตีนโคคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ โอ้ มือใหญ่ไป กดไลค์ นิ้วโป้งนะ อย่าคิดเป็นนิ้วกลางนะ ผิดช่างมันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สำหรับคลิปนี้ bye 11 นาที